ตอนนี้เหลือสองสาวก็อีกหนึ่งหนุ่ม คืออันนี้เห็นไหมแผลพี่ฝนที่แดงๆหายแล้วเห็นไหมคะแต่สะเก็ดขึ้นมาอีกหนึ่งแล้ว ตรงนี้ก็หายแล้ว อืม คือแม่อ้อมแบบผัดวันประกันพรุ่งไม่ได้อาบน้ำพี่ฝนมา เว้นไปหนึ่งอาทิตย์แล้วค่ะ เนี่ยว่าจะว่าจะสงสัยต้องเป็นวันศุกร์แล้วแน่ๆในศุกร์นี้ยังไงก็ต้องอาบ เพราะมันไม่ไหวแล้ว คือไม่ได้ไม่ได้อาบมาอาทิตย์เป็นอาทิตย์อ่ะ อืม นี่หายแล้วเห็นไหมคะ อืม ในบ้านเหลือแค่สองสาวกับอีกหนึ่งหนุ่มก็เอาแต่นอนนะคะ หนุ่มนี้ก็เอาแต่นอนค่ะ วันเอ้ย อ้วน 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 เรียกทำไมไม่รู้ไม่ชี้ อ้วนเอ้ย <laughs> กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอน ความอ้วน แม่อ้อมไม่ได้ล้างพื้นเลยอยากล้างมากเลยเนี่ย กลุ้มใจกับตัวเองจริงๆเลยแม่อ้อมเนี่ย ก็เอาน้ำราดไอ้ไอ้เรื่องน้ำราดก็เอาน้ำราดแต่จริงๆเราต้องขัดและลงแฟบไงคะ อืมแต่ยังไม่มีเวลาเลยอ่ะขัดแล้วมันก็จะขาวหน่อยนึง แต่ก็เอาน้ำราดทุกวันนะคะเพราะว่าเขาบางทีเขาก็ชอบมานอนตรงเนี้ย พัดลมแต่อันนี้ไม่ได้เปิดไอน้ำนะเปิดพัดลมธรรมดาไม่ได้เปิดไอเย็น เพราะมันร้อนไม่มากแต่มันก็เย็นอยู่ อ่ะจะเปิดไอเย็นให้ก็ได้พี่ฝนแม่เปิดไอเย็นให้ อืม สนใจอะไรที่ไหนนะคะวันๆน่ะ อืม วัน พี่ฝน ทำขมวดคิ้ว พี่ฝน ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ <laughs> สองสาวนี่ก็เอาแต่นอนแต่วันนี้ข้าวปลาไม่กินกันเลยอ่ะลูกฮะ หาผู้ชายไม่อยู่อ่ะหนูพวกหนูก็นอนกันจริงๆเลย ดู ดูคุณลุงเลย <laughs> ตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยมันไม่กินอะไรเลยนะมันเอาแต่นอนจริงๆค่ะ คือเมื่อเช้าแม่อ้อมให้อาหารเปียกไปซองนึงกินสองคนกับลุงแค่นั้นแล้วก็อาหารเม็ดก็ไม่กิน ทั้งคู่เลยค่ะเอาแต่นอนเนี่ย ผู้ชายไม่อยู่เนี่ยดูลิ้นดิคะดูลิ้นดูลิ้นคุณฟ้าดิคะ ทำไมล่ะลูกนอนถึงขั้นลิ้นจุกปากเลยเหรอลูกเหรอโอ้ยนอนสบาย ว่าพัดลมก็ไม่ได้เปิดเพราะเขานอนกันข้างบนไม่ได้นอนข้างล่าง แม่อ้อมไม่ได้ไปเยี่ยมสองหนุ่มหรอกเมื่อกี้แม่เกียงเขาไปเยี่ยมของเขาละแต่แม่อ้อมไม่ไปหรอกได้ให้เขามาส่งทีเดียวงานบ้านยังไม่เสร็จเลย เมื่อคืนทำบ้านไว้เละเทะกันมากแล้วก็ต้องเอากรงออกมาล้างเพราะว่าทั้งทรายทั้งอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย จุนฟ้าก็เหมือนกันเล่นกับเขาจนเละเทะไปหมด เล่นกับเขาด้วยไงเนี่ย แม่จริงๆเลย แล้วนี่นะแม่อ้อมปลุกไอ้ลุงมันหลายรอบแล้วมันก็ไม่ลุกค่ะเอาแต่นอน ลุงเอ้ย ลุง <laughs> <laughs> จุนฟ้าคะ เมื่อเช้านี้ เมื่อเช้านี้นะ คนเอ่อเด็กที่เขาโรงพยาบาลเขามารับอ่ะ เขามารับเจ้าเมฆกับเจ้าหมอกอ่ะ เขาชอบฟ้ามาก เขาเรียกตัวเล็กนะ แล้วเขาเลี้ยงแมวด้วยเหมือนกันไง เขาเรียกตัวเล็ก แล้วเขาก็แบบ คือเขาชอบเขาบอกว่าฟ้าหน้าตามันจุ๋มจิ๋มว่างี้นะ อืม หืม อือหือ อีกไม่กี่เดือนก็ถึงตาเราแล้วล่ะค่ะ เนี่ย อีกไม่กี่เดือนก็ถึงตาจุนฟ้าแล้วนะคะ เนี่ยข้าวปลาไม่กินเลยลูก เอาแต่นอน ฮะ อืม ตัวร้ายนี่